เทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่ 3 มุมนวนิยายเรื่องรักๆที่มักจะมาพร้อมคำโปรยปกเท่ๆ แนะนำครับนิยายสายวาย เดนดาว NEVERDIE
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่งานเทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่ 3 นะคะ อยู่ที่บูธ PSG 01 นะคะ หนังสือที่แนะนำที่ทุกคนห้ามพลาดเลยก็คือเล่มเดนดาว NEVERDIE นะคะ เป็นงานนวนิยาย เป็นเรื่องราวของน้ำแล้วก็วิบวับค่ะ ถ้าใครชอบงานแบบว่า อ่านสนุกขมนิดๆ แนะนำเลยค่ะ ห้ามพลาดลด 10%นะคะที่งานขอบคุณมากค่ะ
ผลงานสุดท้ายในวงการหนังสือไทยปี 2025 เนื้อเรื่องและคำโปรยปกเกี่ยวข้องกับแมวเยอะนะ ตกหลุมรักสักแมว นี่ก็แมว เราอาจจะชอบการมีแมวมากกว่าแฟน น่ารักไปอีกแบบ เทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่ 3 ตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 ธันวาคมนี้ จันทบุรีฮอลล์เซ็นทรัล จันทบุรีครับ